โรงเรียนบ้านหนองสวรรค์ไชยเชียงพิณ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 68 คน ภายใต้การบริหารงานของนายอิสราภาประเวศ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้ดำเนินงานตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด นโยบาย Teach Less Learn More for Happiness โดยให้ความสำคัญกับการเรียนรู้อย่างมีความสุข ผ่านการส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะชีวิตในศตวรรษที่ 21 มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนมีสุขนิสัยที่ดีในการดูแลสุขภาพ ทั้งในด้านการออกกำลังกาย และการมีพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ และมุ่งหวังให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันที่ดี สามารถเฝ้าระวังสุขภาพของตนเองและครอบครัว พร้อมทั้งป้องกันปัญหาสุขภาพต่างๆ เช่น อ้วน เตี้ย ผอม หรือไม่แข็งแรงได้ จากการสำรวจภาวะโภชนาการของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งมีจำนวน 59 คน พบว่ามีนักเรียนที่ส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์จำนวน 4 คน คิดเป็นร้อยละ 6.78 และนักเรียนเริ่มอ้วนและอ้วนจำนวน 17 คน คิดเป็นร้อยละ 28.81 ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดเป้าหมายเด็กวัยเรียนวัยรุ่น ให้มีภาวะเริ่มอ้วนและอ้วนไม่เกินร้อยละ 10 ดังนั้นเพื่อเป็นการส่งเสริมด้านสุขภาวะและสมรรถนะของเด็กวัยเรียนวัยรุ่น ให้สูงดี สมส่วน และแข็งแรง ทางโรงเรียนจึงได้ดำเนินการส่งเสริมกิจกรรมทางกายในสถานศึกษา โดยมีกระบวนการดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ขั้นเตรียมการ ผู้อำนวยการโรงเรียนจัดการประชุม มอบนโยบายและแต่งตั้งผู้รับผิดชอบโครงการ เกี่ยวกับการส่งเสริมกิจกรรมทางกายแก่ครูและบุคลากร นอกจากนี้ยังมีการเชิญวิทยากรจากโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบลเชียงพิณ และมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานี เพื่อจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ และให้ความรู้แก่นักเรียนและบุคลากร จากนั้นจึงประชาสัมพันธ์นโยบายผ่านช่องทางต่างๆ เพื่อให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้เข้าใจแนวทางการปฏิบัติร่วมกัน และเป็นการสร้างภาคีเครือข่าย ในการส่งเสริมสุขภาพให้กับนักเรียน และทำการสำรวจภาวะโภชนาการ พร้อมทดสอบสมรรถภาพทางกายของนักเรียน ก่อนเข้าร่วมโครงการ 2. ขั้นปฏิบัติการ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกายให้แก่นักเรียนทุกวัน โดยใช้เวลา 60 นาทีต่อวัน ผ่านกิจกรรมทางกายที่หลากหลาย โดยจัดกิจกรรม 3 รูปแบบ ได้แก่ การออกกำลังกายแบบแอโรบิก ออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อ และออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความอ่อนตัว ในระหว่างวัน ซึ่งแบ่งออกเป็นช่วงเวลาต่างๆ ดังนี้ เวลา 7 นาฬิกาและ 16 นาฬิกา 30 นาที นักเรียนเดินทางไปกลับระหว่างบ้านและโรงเรียน โดยการเดินหรือปั่นจักรยาน เวลา 8 นาฬิกา 15 นาทีถึง 8 นาฬิกา 30 นาที จัดกิจกรรมแอโรบิก อบอุ่นร่างกาย กายบริหาร และคูลดาวน์หลังเข้าแถวหรือในชั่วโมงโฮมรูม เวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาที จัดกิจกรรมการเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐาน ในการฝึกทักษะที่เกี่ยวข้องกับกีฬา โดยครูพละศึกษา เวลา 14 นาฬิกา 30 นาที ถึง 15 นาฬิกา 15 นาที การเล่นกีฬาประเภทต่างๆ ตามวันที่กำหนด ได้แก่ ฟุตบอล วอลเลย์บอล กรีฑา มวยไทย และเปตอง ทุกวันก่อนเลิกเรียน 3. ขั้นติดตามและประเมินผล โรงเรียนดำเนินกิจกรรมตามโครงการตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายน 2567 ถึง 31 มีนาคม 2568 และเมื่อดำเนินโครงการเป็นระยะเวลา 2 เดือน โรงเรียนทำการติดตามผลด้วยการทดสอบสมรรถภาพทางกาย และประเมินภาวะโภชนาการ เมื่อเปรียบเทียบก่อนและหลังเข้าร่วมโครงการ พบว่า มีนักเรียนที่มีส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์ นักเรียนเริ่มอ้วนและอ้วนลดลง และมีนักเรียนที่มีส่วนสูงและน้ำหนักตามเกณฑ์เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังมีการเผยแพร่ผลการดำเนินงานผ่านช่องทางต่างๆ พร้อมจัดกิจกรรมร่วมกับชุมชน อาทิ อสม. และชมรม To Be Number One เพื่อขยายผลและส่งเสริมการออกกำลังกายให้ครอบครัวและชุมชนมีสุขภาพที่ดียั่งยืนต่อไปค่ะ 4. จากผลการดำเนินงาน ถือได้ว่าโรงเรียนประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ดังนี้ 1. คณะครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครอง มีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถขับเคลื่อนการจัดกิจกรรมโรงเรียนต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกาย โครงการยกระดับการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย เพื่อเด็กวัยเรียน วัยรุ่น สูงดี สมส่วน แข็งแรง ปี 2568 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. นักเรียนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมโรงเรียนต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกาย 3. นักเรียนมีสุขนิสัยที่ดีในการดูแลสุขภาพ ทั้งในด้านการออกกำลังกาย และการมีพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันที่ดี และสามารถเฝ้าระวังสุขภาพของตนเองและครอบครัวได้ 4. โรงเรียนมีภาคีเครือข่ายในการสร้างเสริมสุขภาพเด็กวัยเรียนวัยรุ่น 5. โรงเรียนพัฒนาความเป็นมืออาชีพในการส่งเสริมสุขภาวะของนักเรียน และสามารถยกระดับมาตรฐานการส่งเสริมกิจกรรมทางกายในเด็กวัยเรียนวัยรุ่นได้ และ 6. โรงเรียนสามารถรวบรวมและเผยแพร่ต้นแบบแนวทางการดำเนินงานส่งเสริมกิจกรรมทางกายที่ประสบผลสำเร็จได้